ทำไมรถไฟฟ้าชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์จึงเป็นไปได้ยาก
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
รถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ โดยเฉพาะบ้านเรานะครับที่มีแสงแดดจ้าตลอดแทบทั้งปี แต่ในปัจจุบันนะครับก็ยังมีข้อจำกัดหลายประการที่ทำให้การพัฒนารถยนต์ประเภทนี้นะครับให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันแทบจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้ ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุครับ จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ 1ครับ ปริมาณพลังงานแสงอาทิตย์ แม้ว่าแสงแดดนะครับจะมีอยู่มากมาย แต่ปริมาณพลังงานแสงอาทิตย์ที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับสามารถเก็บเกี่ยวได้นั้น ยังมีจำกัด โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนหรือวันที่มีเมฆมากทำให้ระยะทางที่รถสามารถวิ่งได้ในแต่ละครั้งนะครับยังมีน้อย 2 ครับ ขนาดและน้ำหนักของแบตเตอรี่ การที่จะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ใช้ในยามที่ไม่มีแสงแดดนะครับ รถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ ซึ่งส่งผลให้รถมีน้ำหนักมากขึ้น และลดประสิทธิภาพในการขับขี่ครับ 3 ครับ ต้นทุนการผลิต เทคโนโลยีเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ และแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ ยังมีราคาสูงนะครับทำให้ต้นทุนการผลิตสูงตามไปด้วย ส่งผลให้ราคาขายของรถยนต์ประเภทนี้นะครับ สูงเกินกว่าที่ผู้บริโภคทั่วไปจะสามารถเข้าถึงได้นั่นเองครับ 4 ครับ พื้นที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคารถยนต์มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่นะครับทำให้ได้ปริมาณพลังงานที่จำกัดนั่นเองครับ 5 ครับ สภาพอากาศและภูมิประเทศ ประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะลดลงเมื่อสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเช่น มีเมฆมาก ฝนตก หรือมีหมอกหนา นอกจากนี้นะครับภูมิประเทศที่เป็นภูเขาหรือมีอาคารสูงบดบังแสงอาทิตย์ ก็ส่งผลต่อการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ได้เช่นกันครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ปัจจุบันมีรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เกิดขึ้นจริงนะครับ อย่างเช่น Lightyear One ที่มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 5 ตารางเมตร ซึ่งหากได้รับแสงอาทิตย์มากพอนะครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง จะเพิ่มระยะทางขับขี่ได้สูงสุด 12 กิโลเมตร หากจอดรถทิ้งไว้กลางแดดเป็นเวลาราวๆ 8 ชั่วโมง ก็จะได้ระยะทางขับขี่ราวๆ 96 กิโลเมตร แต่แหล่งพลังงานหลักก็ยังคงพึ่งการชาร์จไฟอยู่ดีนั่นเองครับแม้ว่าปัจจุบันนะครับ รถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ยังไม่สามารถใช้งานได้อย่างแพร่หลายนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนารถยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และอาจกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในอนาคตนะครับ เมื่อเทคโนโลยีมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
Get over you. Sometimes I overthink while lying on my bed, staring into the sky, remember what you said. Don't wanna get away from you anymore. I think this is the last time. I'm just a new cat to this whole relationship, trying to wrap around my head and overthink. You're giving me mixed signals. You did this again, and I don't know you like me or and I'm an asshole.